Little you.
ถ้าตรงนี้มีก็จะเข้าแหละ เนี่ย
นี่ไงที่รัก
อะไรอะไร
ขวามือนี่ไม่ได้เหรอ
จะลงใช่ไหม
เฮ้อยู่ไหนคะวิมืดจังเลย เรากำลังจะไปฟินมาร์เก็ต
เฮ้ยอ๋อ เป็ดมากิน ถึงแล้ว
เราจะมากินอาหารเกาหลีกันค่ะ
อ่าฮะ
ไปกัน
เป็นลาบจีนทอด
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉัน
เออนั่นละนั่นละนั่นละ เออเราต้องจ่ายตังค์ก่อนเข้าไหม เอาไม่ต้องเหรอ ได้
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึงนะฮะขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงรายที่น่ารักกันทุกท่านเลยครับ เข้าสู่ที่นี่ฟินฟู้ดเฟสติวัลนะฮะกับเทศกาลสุดฟินของคนกินได้นะจ๊ะสองวันสุดท้ายในวันอาทิตย์นี้
เสียงเหมือนตุนเลย
และเราจะฟินกันต่อจนถึงวันพรุ่งนี้ปกติแล้วนะฮะเราจะมีคำถามที่
เฮ้ยเหมือนเหมือนอยู่
ขึ้นมาบนหัวว่า วัน
เสียงมันคล้ายมากเลย
พรุ่งนี้ทานอะไรดี เย็นนี้ทานอะไรดี ดึกนี้ค่ำนี้ทานอะไรดี
คนไทยแล้วขอไทยเลยแล้ว
สำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักทั้งหลายครับ รอคิวเข้างานแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ
อ๋อมัน อาจารย์น้ำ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  กินอันนี้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมี ล้างปากด้วยโกโก้ เราจะหยุดไม่ได้นะคะ เป็นของที่ไม่ควรหยุดเบรกเราจะแตก
มากันเยอะนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับมามาได้
โอ้
สามชั่วโมงเท่านั้น นะครับวันนี้
เตรียมเงินมาด้วยนะคะ เพราะว่า
ของราคาแรง
แพงค่ะ